วันนี้เป็นคิวของน้องมาโกโตะนะครับ บอกเลยว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะสำหรับ นักแสดงหญิงคนนี้นะครับแหมพล็อตเรื่องก็เป็นพล็อตเดิมๆนะอยู่กับสามีแล้วก็มีพ่อตา อะไรประมาณนั้น วันนี้มาดูกันครับว่าน้องมาโกโตะเนี่ยจะรอดไหม
ยังไงนะครับก่อนไปดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JapanHub Spoil ด้วยนะครับ
คำเตือนมีลิงก์เรื่องนี้อยู่ใต้คลิป อย่าลืมดูให้จบก่อนค่อยกดไปดูนะครับ เปิดเรื่องมาก็คนนี้คือมาโกโตะนะครับ แล้วก็เขาอาศัยอยู่กับสามีคนหนึ่งนะครับ เมื่อวันนี้สามีของเธอกำลังจะออกไปทำงานนะครับ มาโกโตะก็เลยถามว่าวันนี้กลับดึกไหม สามีก็บอกว่าไม่ดึกมากหรอก มาโกโตะก็เลยบอกว่าโอเคค่ะ และนี่คือพ่อตาของมาโกโตะนะ คือพ่อตาคนนี้นะครับว่าเขาก็ป่วยแหละ เป็นโรคหลงๆลืมๆนะ ตัวสามีของมาโกโตะเนี่ยก็เลยให้ดูแลคุณพ่ออยู่ที่บ้านนะครับ แหมแต่มาดูหน้าตาคุณพ่อสิ แหมน้องมาโกโตะเราจะรอดไหมเนี่ย พอตกเย็นมานะครับสามีก็ถามพ่อว่าเป็นยังไงบ้าง มาโกโตะก็บอกว่ากังวลนิดหน่อย แถมพ่อไม่ค่อยพูดด้วย แต่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะ สามีก็บอกว่าโอเคขอบคุณที่ช่วยดูแลคุณพ่อให้นะครับ เขาก็ตัวคนเดียว แม่ก็ได้ตายจากไปแล้ว มาโกโตะก็ถามพ่อว่าทานข้าวเสร็จหรือยัง พ่อบอกว่าเสร็จแล้ว มาโกโตะก็บอกว่าให้พ่อไปอาบน้ำก่อน พ่อก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันอาบทีหลัง เดี๋ยวไปอาบก่อนเลย มาโกโตะก็บอกว่าโอเคค่ะ แล้วมาโกโตะก็เดินเข้าไปอาบน้ำแล้วพ่อตาก็มาแอบดู โอ้โห ครบสูตร แอบดูยังไม่พอ มาแอบดมกางเกงในน้องมาโกโตะอีก แหม น่าตีจริงๆ แก่ๆแบบเนี้ย เหลี่ยมจัดเหลือเกิน ภาพตัดมาอีกวันหนึ่งนะ น้องมาโกโตะก็คุยโทรศัพท์กับสามี สามีบอกว่าวันนี้น่าจะทำงานเลิกดึกเลย มาโกโตะก็บอกว่าอย่าดึกมากนะ พ่อก็เดินมาถามว่าคุยอะไรกัน มาโกโตะก็เลยบอกว่า วันนี้สามีน่าจะกลับดึกหน่อยอะค่ะ พ่อก็บอกว่าโอเค อย่างนี้นี่เอง แหม มาโกโตะก็ถามพ่อว่าวันนี้พ่อไม่ต้องไปทำธุระข้างนอกเหรอคะ ไอพ่อก็บอกว่าไม่ไปแล้ว วันนี้เปลี่ยนวันอะก็เลยไม่ได้ไปแล้ว แหมเปลี่ยนวันเร็วจังนะ แล้วมาโกโตะก็เผลอหลับไปบนโซฟา พ่อตาเนี่ยก็เดินเข้ามาในห้อง จากนั้นก็ต้องไปดูเอาเองนะครับ แหมเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น้องมาโกโตะเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับไปหาชมกันได้นะครับ เราจะมีลิงก์นะครับเรื่องนี้อยู่ในคอมเมนต์นะครับ ยังไงไปหาชมกันได้นะครับ วันนี้ JapanHub Spoil หมดเวลาแล้ว ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ